คุณประภานี้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะครับข้อเข่าเสื่อมปวดบวมมา ห้าปีที่แล้ว มีสาเหตุไหมครับ
เออเดินมาก
สาเหตุมาจากเดินมาก
คือ ฮะก็คือในช่วงที่ทำงานนะฮะ ก็เดิน เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในช่วงเวลาทำงาน
ครับ
ก็เดินเยอะ
เอ่อ เคยมีอาการบาดเจ็บหรือว่าอุบัติเหตุอะไรมาก่อนไหมครับ
อ๋อไม่ไม่
ไม่เคยแต่เมื่อห้าปีที่แล้วก็เดินอย่างนี้
ฮะฮะ ก็ก็เดินในช่วงทำงานก็ตอนนี้เกษียณมาแล้วสามปี
เจ็บยังไงฮะเจ็บสองข้างหรือว่า
ข้างเดียวหัวเข่าบวมบวมเลยบวมตุ๋ยเลย
บวมเลย
ฮะบวมบวมใส่กางเกงไม่เข้าอ่ะ เออบวมมาก
นั่งพับเข่าได้ไหมฮะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ขัดสมาธิไม่ได้
ฮะ ไม่ได้เลย
เออนั่งยองๆไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
บวมพอบวมเสร็จแล้วทำยังไงครับ
บวม ก็ ก็ไปหาหมอหมอเขาก็จะให้ มันมีหลายหลายอะไรหลายกรณีคือไปหาหมอที่โรงพยาบาล เขาก็จะ เอ่อเป็นอะไรเขาเรียกอะไรแผ่น ตะกั่วใช่ไหมฮะตะกั่วเขาไปทำให้ร้อนอ่ะ
อืม
แล้วก็มา
อังไว้
อังแล้วก็พันแล้วก็ แล้วก็บางทีก็จะเป็นใช้เจล เจล อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ใช้ไฟฟ้า
อ๋อเป็นอัลตราซาวด์
ใช่ไหมฮะ นวดใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่ามีนวดนวดด้วย
อย่างนั้นอ่ะนานเป็น วันเว้นวันวันเว้นวันเป็นปีๆเลยอะ
อ๋อ
เป็นปี แล้วก็ เป็นทำอย่างนั้นอยู่ก็ประมาณ เราที่โรงพยาบาลก็เป็นปีแล้วก็ย้ายไปอีกอีกที่คลินิกที่เป็นของ หมอฝรั่ง
ครับ
ก็ ก็เป็นการเจลเหมือนกัน
อืม
เออเจลเหมือนกันก็ไม่หาย
ก็คือเจ็บก็เข้าไปทำ
ฮ่าใช่
บวมก็เข้าไปทำ
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าทำหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นเป็นการวันเว้นวันหมอก็จะนัดวันเว้นวันวันเว้นวันไปอย่างนี้
ก็ต้องไปอย่างนี้ทุกทุกสองวัน
ใช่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 
ก็ไม่ต้องทำงานทำการเลยนะฮะ
ก็ไปกันตอนเลิกงานนะฮะ
ตอนเลิกงาน
เลิกงานตอนหกห้าโมงครึ่งก็ขับรถไปถึงนู่น
เออ
เอ่อสุขุมวิท
ครับ
อ่า
ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
บางกะปิ
บางกะปิขับรถไปสุขุมวิท
ใช่ให้ลูกชายขับไปให้
ลูกลูกชายบ่นไหมฮะ
ก็ <laughs> ก็ตามหน้าตา
เออมันต้องบ่นแหละ คุณแม่เป็นอะไรเนี่ยสองวันต้องไปโรงพยาบาลทุกครั้งสอง่วัน
<laughs> ไกล เออใช ใช่
แล้วแล้วชีวิตมันไม่ไม่
ก็
คุณหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีที่จะรักษามันไหม
ก็เขาก็ก็มีที่เราโรงพยาบาลก็แนะนำให้ ให้ผ่านะฮะ
ให้ผ่า
ฮะใช่
แสดงว่าคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่า
ใช่เข่าหัวเข่าเสื่อม
หัวเข่าเสื่อม
ก็เนี่ยใช่ใช่
อาจารย์ครับผมมีข้อสงสัยหนึ่งว่าเวลาหัวเข่าที่เสื่อมเนี่ย ทำไมมันเสื่อมข้างเดียว เพราะเวลาเราเดินเนี่ยเราใช้สองขาเดิน
อ๋ออันนี้ไม่แน่นอนค่ะมันขึ้นอยู่กับการลงน้ำหนัก ว่าลงขาไหนเยอะที่สุด
อืม
บางคนยืนจะสังเกตดูยืนด้วยขาขวา
ทิ้งน้ำหนัก
ในขณะที่ผ่อนทิ้งน้ำหนักลงขาขวาแล้วก็ผ่อนขาซ้ายเอาไว้
อ่าฮะ
นะบางคนก็ลงน้ำหนักขาซ้ายผ่อนขาขวาเอาไว้
อืม
นะอันนี้มันขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วยการใช้งานนะคะมันก็ค่อยๆอันนี้สาเหตุการเสื่อมก็อาจจะมีสองอย่างอันแรกอายุ
ครับ ครับ
ที่เพิ่มขึ้นอันที่สองก็คือการใช้งาน
ครับ
นะฮะและที่บวมนั่นก็แสดงว่ามันเกิดการอักเสบขึ้นมานะฮะจะเห็นว่าหมอเขาจะใช้แผ่นอุ่นประคบหรือใช้เจลแล้วก็นวดด้วยไฟฟ้า
อืม
ซึ่งสองอย่างเนี่ยมันเพิ่มความร้อนมันก็จะช่วยให้เส้นเลือดบริเวณนั้นขยาย
ครับ
เลือดก็ไปเลี้ยงได้ดีขึ้นนำอาหารนำออกซิเจนไปให้เซลล์อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็นำของเสียออกมาอันนี้มันจะผ่อนคลายอาการปวดลง
อืมอืม
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการรักษา
ไม่ได้ทำให้ข้อเข่าเรา
มันมันบรรเทาไม่ได้ทำให้ข้อเข่าข้อที่เสื่อมนั้นกลับมาสู่ปกติได้แต่มันจะลดการอักเสบลงไป
เอ่อ กลับมาเป็นปกติ ครับ คือมันเสื่อมไปแล้วถ้าโดยทางการแพทย์มีวิธีดึงกลับมาไหมฮะ
มันก็มีค่ะมันก็จะมี ยาที่เขาฉีดเข้าไปเพื่อช่วยหล่อลื่นอะไรพวกนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะมียาบางตัวที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนขึ้นมานะคะ
อืม ที่คุณหมอมักจะจ่ายยาให้ทานกัน
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเป็นยาแก้ปวดทานสองเม็ด เช้าเย็น
อืม
เป็น เป็นแคปซูล
หมอบอกว่าต้องผ่าถึงจะหาย
ฮ่าฮ่า ก็
ชั่งใจไหมฮะ
ก็ไม่เอาเลยมันมันใจไม่ถึงอ่ะ มันใจใจกลัวกลัวกลัวการผ่า
คุณหมอบอกว่ามันจะยังไงไหมฮะผ่าแล้วมันจะหายดีตามปกติ